สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางแพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางแพ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสี่สอง หมู่ สาม ตำบลบางแพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี บริหารงานโดย นางสาวอรุณโรจน์ ทองงาม ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบางแพ ดำเนินงานโดยทีมงานบุคลากร สกรระดับอำเภอบางแพ สรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณ ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง งบประมาณที่ได้รับจัดสรร เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบหกสตางค์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเจ็ดแปด คงเหลืองบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสองบาทหกสิบสี่สตางค์ สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในห้องสมุดและในพื้นที่อำเภอบางแพ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การทำขนมมงคล ทั้ง เจ็ด ตำบล และการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดกิจกรรมฝึกอบรมประชาชน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร น้ำหมักเร่งใบผักและผลไม้ การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตร การทำปุ๋ยหมักบ่มดินในกระสอบปุ๋ย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการดำเนินงานจัดการเรียนการสอนสำหรับกลุ่มนักศึกษาผู้พิการ และดำเนินการจัดการเรียนการสอนทั้งสกรทั้งเจ็ดตำบล การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับนักศึกษาสกร โครงการเสริมทักษะด้านการใช้ภาษาต่างประเทศสำหรับนักศึกษาสกร โครงการพัฒนาวิชาการติวเอ็นเน็ต โครงการให้ความรู้สถานศึกษาปลอดภัย โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ และโครงการฝึกอาชีพให้นักศึกษา การดำเนินงานการพัฒนาบุคลากร การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ไทยแลนด์ ซีโร่ ดรอปเอาท์ การดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย การดำเนินงานในด้านอื่น ๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง